สาวอายุ 27 ปีก็ร้องขอความเป็นธรรมกับตำรวจกองปราบปรามนะครับหลังจากที่ถูกเพื่อนนักเรียน 7 คนรุมทำร้ายตั้งแต่เมื่อตนเองอายุ 14 ปี หรือว่า 14 ปีที่แล้วนะครับแล้วก็ทำให้กลายเป็นอัมพฤกษ์ โดยตอนนี้ยังมีผู้ต้องหาอีก 3 คนที่ยังหลบหนี ซึ่งในจำนวนนี้มีลูกของตำรวจรวมอยู่ด้วย ติดตามจากรายงานครับ
นางสาวสายฝนมาน้อยตัดสินใจเข้าร้องทุกข์ต่อตำรวจกองปราบปรามหลังจาก 14 ปีคดีที่เธอถูกทำร้ายร่างกายไม่มีความคืบหน้าเธอเล่าว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นขณะที่เธอเรียนหนังสืออยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการเธอเข้าไปช่วยเพื่อนที่กำลังถูกรุ่นพี่นักเรียนหญิง 7 คนรุมทำร้ายจนทำให้เธอถูกทำร้ายร่างกายบาดเจ็บสาหัสต้องผ่าตัดเนื่องจากหนองกัดกินกระดูกไขสันหลังและรักษาตัวนานกว่า 7 เดือน ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เธอทราบว่าเป็นอัมพฤกษ์ช่วงล่างไม่สามารถเดินได้อีก
เห็นน้องๆหรือว่าเด็กแถวบ้านไปเรียนเนี่ย อิจฉาอยากมีอนาคต เงินที่ให้มาเนี่ยที่เขาบอกว่าไปเสกเงินอ่ะฝนไม่ต้องการได้ แต่ฝนอยากเรียกร้องความเป็นธรรมว่าชีวิตฝนเนี่ยนับจากนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรแล้ว เดินไม่ได้ ถ้าพ่อยังอยู่ พ่อยังพอช่วยเหลือฝนได้แต่ถ้าหากวันหนึ่งที่พ่อเสีย แล้วฝนจะอยู่กับใคร
แม้คดีนี้ตำรวจจะออกหมายจับผู้ต้องหาทั้ง 7 คนแต่ผู้ต้องหาเพียง 4 คนเท่านั้นที่เข้ามอบตัวและไกล่เกลี่ยคดีในชั้นศาลส่วนอีก 3 คนที่เหลือยังหลบหนีแต่ที่สำคัญที่สุดมีผู้ต้องหา1รายที่เป็นบุตรสาวของตำรวจกลับใช้อำนาจในทางมืดโดยให้บิดาข่มขู่และยังดูถูกอาการป่วยของเธอ
เขาเป็นลูกตำรวจแล้วคือจะเข้าข้างกันอ่ะเขาไม่เคยรับรู้และไม่มีคำว่าสำนึกผิดแต่ถ้าความยุติธรรมมันมีจริงๆอ่ะทำให้ฝนดูหน่อย
พันตำรวจเอกประสบโชคพร้อมมูลรองผู้บังคับการกองปราบปรามได้รับเรื่องดังกล่าวพร้อมช่วยเร่งรัดจับกลุ่มผู้ต้องหาที่เหลือเช่นเดียวกับพันตำรวจเอกสง่าธีรสรัญญานนท์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบางแก้วพร้อมยืนยันว่าไม่ได้ละเลยจับกลุ่มผู้ต้องหาที่เหลือโดยไม่มีใครกดดันและไม่มีการช่วยเหลือแม้ว่าผู้ต้องหาจะเป็นลูกตำรวจ